เพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา หายงอแง สวัสดีค่ะ Hi everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฟ้ามาไลฟ์ทักทายก่อนที่จะ ทำขวัญนาคนะคะ สวยจังเลยพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ ตกใจนึกว่ามี <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์ใน Facebook ใช่ไหมคะ แล้วก็มาไลฟ์ใน TikTok ทุกคนตกใจหมาตัวนี้หมดเลย Hi Hi Mabuhay ฟิลิปปินส์ ทำขวัญนาคตอนนี้อยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะทำขวัญนาคที่กบินนะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็ เข้ามาถ่ายรูปมาให้กำลังใจกันได้นะคะ มาดูว่า เอ๊ะทำขวัญนาคยังไงนะคะ น้องไซแอบแย่งซีน <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์ก็มีแต่คนบอกแบบนี้อ่ะ อัดคลิปไว้ด้วยเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะ ก็รอดูทั้งใน TikTok ใน Facebook นะ แล้วก็อาจจะ Instagram ด้วย แต่คือต่างชาติเยอะไงใน Instagram ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะไลฟ์เพราะว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ย หมามองแปลกๆ <laughs> เอาไว้เฝ้ารถ คือกระจกรถมันใสใช่ไหมคะ ก็เลย เนี่ยแหละ คนจะได้ตกใจ มงลงค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามฟ้าในมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ปีนี้นะคะ รับรองว่าแซ่บแน่นอน จะเริ่มประกวดนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนนะคะ เดี๋ยวรอทางกองเขาประกาศอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าวันที่สิบห้าเอ่อสิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะ เออสิบสี่มกราค่ะ จะมีการจับฉากจับฉลากสายสะพายเขตนะคะว่า ใครจะได้เขตไหนรอติดตามดูด้วยในเพจของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ จะมีการไลฟ์สด วันนั้นมีเซอร์ไพรส์แน่นอน หมอทำขวัญนาคไปประกวดนางงามทั้งทีนะคะ ไม่ธรรมดา อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เจ้าภาพเอามาให้ เจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพเอามาให้ โอ้เลิศ ขอบคุณนะคะ รถแห่มาแล้ว แสดงว่าเขาแห่นาคเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอาจจะต้องลงลงไปเตรียมตัวแล้ว รอเชียร์พี่อิงฟ้าขอบคุณนะคะ ว้าย ไก่ล่วง
ร้อนจี๋
อือ อร่อยอ่ะ แขกเริ่มมากันเต็มแล้ว หมู่บ้านอะไร เข้ามาลึกอยู่พอสมควรฟ้าไม่แน่ใจชื่อหมู่บ้านเลย หนูเชียร์พี่นะคะได้เลย คือนี่พี่ฟ้าจะบอกว่า พูดถึงเรื่องว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะประกวดนางงามจะเกริ่นให้ฟังก่อนยังไม่ได้พูดที่ไหนมาก่อนเลยนะจะพูดที่นี่ที่แรกเลย เมื่อประมาณหลายปีมาละหลังๆมาเนี้ยมีคนทาบทามอ้อยสวัสดีคิดถึงจังเลยลูกสาวเอ้ยไม่ใช่ลูกสาวลูกชาย คนนะทาบทามมานะคะว่าอยากจะให้ลงประกวดนางงามแต่ว่าฟ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมเลยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยมีการแบบ สละสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่ได้ประกวดนะคะแต่ว่าปีนี้บอกเลยว่าเป็นปีที่พร้อมมากๆนะคะทุกอย่างเลยอ่ะเหมือนแบบว่าเราอ่ะเติบโตมาตั้งแต่เด็กอ่ะความจนมันน่ากลัวมากมันทำให้ฟ้าแบบต้องเก่งหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นหมอทำขวัญนาคร้องเพลงถ่ายแบบเดินแบบนักแสดงหรือว่าพิธีกรหรือว่ารำหรือว่าเต้นทุกอย่างมันเหมือนหล่อหลอมให้เรา ฟ้ามั่นใจว่ามากว่าเราจะต้องเป็นนางงามที่พร้อมใช้มากอยากให้ทุกคนติดตามฟ้าใน part ของการเป็นนางงามว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะในมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะว่า มันจะปังแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าหมอทำขวัญนาคประกวดทั้งทีเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรมาโชว์กันหน่อยนะวันที่สิบสี่นะคะในเพจมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขาจะมีไลฟ์สดตอนที่จับฉลากเขตว่าใครจะได้เขตไหนนะคะฝากทุกคนเข้าไปดูในเพจเข้าไปให้กำลังใจฟ้าด้วยนะคะยิ่งมีคนให้กำลังใจเชียร์เรามากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ฟ้ามีแรงที่จะฮึดในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการเรียนเดินหรือว่า inner ต่างๆทุกอย่างที่ต้องฝึกไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราจะไม่ทำการบ้านอะไรเลยไม่ใช่นะคะแค่มั่นใจในตัวเองเฉยๆว่าเราทำได้แต่ทุกอย่างก็ยังคงต้องฝึกอยู่เพื่อให้ออกมาดีที่สุดนะคะ เคยประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมาแล้วกี่ครั้งอย่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าประกวดเลยค่ะเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วฟ้า ประกวดอ่าจะลงประกวดมิสแกรนด์สุพรรณแต่ว่าตอนนั้นติดสัญญานะคะแล้วก็เขาไม่อนุญาตให้ประกวดก็เลยต้องสละสิทธิ์ไปเนาะแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วสามารถลงประกวดได้นะคะก็รอติดตามชมด้วยเหมือนจะได้ประกวดแล้วแต่ว่าต้องสละสิทธิ์ก่อนก็เลยยังไม่ได้ประกวดนะคะแต่ว่าปีนี้มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครมีฟ้าอย่างแน่นอนนะคะรอติดตามชมด้วยแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาหรือว่า เอ่อพิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจฟ้าแบบชอบมากแล้วคืออ่านแล้วมีกำลังใจแล้วเรารู้สึกว่ามีคนที่จะรอติดตามชมเราใน part ของนางงามมันทำให้มีกำลังใจมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับแรงเชียร์แล้วก็กำลังใจนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งฟ้าคงจะต้องไปเตรียมตัวแล้วเพราะว่าเขารู้สึกจะแห่นาคเสร็จแล้วนะคนเริ่มเริ่มมาที่งานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์นะคะตอนทำขวัญนาคได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวฟ้าจะไลฟ์ให้ดูว่าบรรยากาศการทำขวัญนาคเป็นแบบไหนใน อินสตาแกรม นะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ฝึกเรื่องการเดินฝึกทั้งภาษาด้วยนะคะ เราก็ ต้องฝึกให้มันแบบแม่นยำมากขึ้นแล้วก็คล่องมากขึ้น อร่อยไหมเล่า ผู้จัดการกินไม่คุยด้วยเลย รถแห่มาแล้ว อุ้ยแล้วเขาเป็นรถแห่แบบไม่ใช่รถแห่นี่นะ แต่วงนะเป็นรถแห่แบบรถแห่จริงๆ รอดูนะคะ ได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แต่ฟ้า ฟ้าไม่ได้ไม่ได้แน่ใจว่าจะทำออกมาแล้วจะมีคนชอบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่เราจะทำออกมาในเวอร์ชั่นเราที่ดีที่สุด เพราะว่าฟ้าแค่รู้สึกว่าการที่เรามาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครมันเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่สำหรับเรา มากแล้ว แล้วเราก็ถือว่าเราชนะใจตัวเองในระดับหนึ่งแล้วที่ก้าวเข้ามาประกวด ในมิสแกรนด์กรุงเทพได้ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไม่เกรงใจว่าใส่ชุดหมอทำขวัญนาคอยู่ก็จะไปเต้นแล้วโย จริงมันมาก รถแห่คันเบอเริ่มเลย เอาละค่ะทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวแล้วนะ เพราะว่าเขามาถึงกันแล้วนะคะ ฝากติดตามฟ้าในมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดทำขวัญนาคให้ดูนะคะ ไปละ บ๊ายบาย